สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตแปลงหญ้าซิกแนลนะครับผม ตอนนี้หญ้าเราก็กำลังยาวนะครับผม หลังจากนะครับ ได้ ฝนนะครับจาก พายุฤดูร้อนนะครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมทั่วแปลงเลยนะครับ โซนนี้ก็จะตัด ทีหลังเพื่อนเลยนะครับโซนนี้จะตัดหลังเพื่อนนะครับ แต่ก็ยาวขึ้นดีนะครับโซนนี้เพราะว่า โซนนี้เขาจะน้ำขังนะครับ น้ำขังก็ไม่เป็นไรนะครับผม เขาชอบนะครับ ยิ่งเขาในน้ำเยอะๆเขายิ่งยาวไวนะครับผม อันนี้ก็ยาวจนล้มแล้วครับ เราก็จะปล่อยไปอีกสัก2 อาทิตย์นะครับผมเราถึงจะเริ่มตัดนะครับ ตรงไหนเขายาวมากๆเขาก็จะล้มนะครับผม เพราะว่าเขารับน้ำหนัก ต้นเขาเองไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้ดูนะครับผม ช่วงนี้เขาก็จะยาวช้านิดนึงนะครับ ที่มันไม่เสมอกันนะครับ ช่วงนี้มันจะสูงนะครับ น้ำเขาไม่ค่อยขังนะครับ ถ้าไปพี่ท่านใดนะครับปลูกก็แนะนำให้ทำแปลงให้มันเสมอกันนะครับ มันก็จะง่ายต่อการ ให้น้ำนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังอัดน้ำนะครับผม อยากให้มันตัดได้นะครับรอบเดือนหน้านะครับเดือนหน้าประมาณสัก กลางเดือนนะครับผม เขาเห็นพี่ๆนะครับเขา อยากให้อัปเดตให้ดูนะครับก็ได้มาถ่ายอัปเดตให้ดูตามคำเรียกร้องแล้วนะครับ โซนนี้เราตัดไปแล้วนะครับผม ก่อนเพื่อนนะครับประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะครับ เขาก็ยาวก่อนนะครับน้ำช่วงนี้จะน้ำขังนะครับช่วงนี้ ช่วงแถวนี้ครับมันจะพื้นที่มันต่ำกว่า น้ำขังแล้วก็ทำให้ยาวนะครับเนี่ย ส่วนแปลงในเปียเราก็ ตัดจน ยาวไม่ทันแล้วนะครับผม ก็ยังดีนะครับที่เรายังมีหญ้าหวานตรงนู้นครับตรงสระนะครับผม ได้ ช่วยผัดรอบตัดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการทำเกษตรจากทางช่องเรานะครับ